อะไรดีอะไม่รู้อะน้องจัง เดี๋ยวจ้องไปอย่างนั้นแหละ โอเคก็ได้ แต่ว่า รู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังเลย อ๋อล้อมันหมุนได้ อ๋อ มีผีปะเนี่ย อะไรเนี่ย ล้อเด้งได้ด้วย งั้นฉันขอ ถ่วงน้ำหนักก่อนแป๊บหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืด ไม่มีอะไรนี่ ห่วย เราจะให้มาทำไมเนี่ย นี่นะ งั้นก็ดูโทรศัพท์ไปแล้วกัน อืมห่วย เก้าเดือนครับเก้าเดือน นี่ นายล่ะ นายจะสั่งโทรศัพท์อะไร รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ ทันแทมโทรศัพท์ไหม เอ้าฉันขอของนายทำไมเนี่ย อะ เฮ้ย เอามา มา เอ้าหยิบผิดโทรศัพท์ นี่เรามึนอะไรกันเนี่ย เมาตดปะเนี่ย ทิ้งโทรศัพท์เลย เฮ้ยโทรศัพท์ก็เริ่มจะแบบหายร้อนแล้ว เพราะโทรศัพท์มันร้อน โอเค มาดูกับฉันเถอะ โอ้ยเป็นคนบ้าแล้ว ใคร ใครมันโยนลูกถ่วงน้ำหนักมาเนี่ย เฮ้ยระวังระวังได้เมลอนโอ้เต้ นายเป็นไรไหม โอ้ ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ้า ฟักทอง เอ้ยเคฉันเกิดใหม่แล้ว โอ้ย หัวขาด ไม่ดิ เออ เออ ฮ่าฉันแค่ล้อเล่น โอ้ย โอ้โอ้ เออต้องไปหาหมอกันดีนะหมออยู่ใกล้ๆพอดีอะ โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆดิ อาการเป็นไงบ้างกับเด็กติดบั๊กคนนี้ครับ เอ้ย ไม่ดีเลยฉันไม่เคยเห็นเด็กหลังหักมากขนาดนี้มาก่อน งั้นฉันจะใช้นี่ เข็มนี่ เฮ้ยนายก็เข็มเหมือนฉันเลย เปล่า นั่นมันเข็มวิชาเบา มันต้องเข็มไหนรู้ไหม มันต้องเข็มชนิดรุนแรงนี่ไง อ๋อดูฉันเฉย ผิดเข็ม เข็มนี้แรงสุด นี่ผิดเข็ม แต่ยังเดินไม่ได้นะครับ ยังเดินไม่ได้ โอ้ปาก นี่แน่หลับไปเลย เอาหัวใจหยุดเต้นซะงั้น นี่ไง แต่ประมาณนี้ฉีกขาน่าจะเดินได้นะ นายเป็นไรไหมเพื่อน ไม่เป็นไรอะ ไม่เป็นไร งั้นเราต้องมาปฐมพยาบาลให้นะครับ โดย การ นี่เลย บีบขาไว้ นี่ นี่ไง แค่นี้ก็ได้แล้ว แต่ขายังฉี่อยู่ นี่ไง โอ้ยอ่อนแอลงเลย เร็ว ไหนลองดูดิ เฮ้ย เริ่มได้แล้ว เฮ้ย กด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 สแนป เมื่อไรจะเดินได้เนี่ย ต้องเกิดมาอีกแล้ว ไปแล้วเบื่อ